สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสิ่งที่หลายคนอาจมองข้าม ทั้งที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไม่น่าเชื่อนั่นก็คือเบกกิ้งโซดาหรือผงฟูธรรมดาธรรมดาที่เราใช้ทำขนมอยู่เป็นประจำแต่คุณรู้หรือไม่ว่าเจ้าผงสีขาวนี้สามารถช่วยดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุได้มากกว่าที่คุณเคยคิด หลายคนอาจใช้เบกกิ้งโซดาแค่ในครัวแต่ในความเป็นจริง มันมีสรรพคุณช่วยระงับกลิ่นตัวได้โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมีรุนแรงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยที่มีผิวบอบบางและต้องการหลีกเลี่ยงน้ำหอมสังเคราะห์หรือผลิตภัณฑ์ที่มีพาราเบนหากคุณกำลังมองหาวิธีดูแลตัวเองด้วยแนวทางธรรมชาตินี่อาจเป็นคำตอบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง นอกจากนี้เรายังจะพูดถึงข้อควรระวังที่คุณไม่ควรมองข้าม เพราะถึงแม้เบกกิ้งโซดาจะมีประโยชน์มากมายแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะใช้ได้อย่างปลอดภัย โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตความดันโลหิต หรือโรคทางเดินอาหาร ถ้าคุณเป็นผู้สูงอายุที่ใส่ใจสุขภาพ หรือมีพ่อแม่ที่คุณอยากดูแลด้วยหัวใจวันนี้คือโอกาสดีที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตประจำวันของคุณให้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่ออย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเพราะข้อมูลต่อไปนี้อาจเป็นประโยชน์กับคุณมากกว่าที่คิดค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มากนักเกี่ยวกับประสิทธิภาพของสูตรบ้านยอดนิยมนี้ ในการดีท็อกผิวแต่ผู้ใช้จำนวนมากรายงานว่ารู้สึกดีขึ้นและสบายตัวมากขึ้น เรื่องราวยิ่งน่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงผลลัพธ์ภายในร่างกายตามที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพบางคนกล่าว การทำให้เลือดและปัสสาวะมีความเป็นด่าง โดยใช้เบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำในปริมาณเล็กน้อยช่วยให้ร่างกายขับของเสียได้ดีขึ้น ซึ่งมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ โดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาสุขภาพบางอย่างเช่น การลดกรดในเลือดในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง โดยการใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตเสริมอ้างอิงจากงานวิจัยในวารสาร American Society of Nephrology ซึ่งแปลว่าเบกกิ้งโซดาอาจช่วยส่งเสริมการดีท็อกของร่างกายได้ โดยเฉพาะในผู้ที่ต้องควบคุมระดับกรดในร่างกายภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างไรก็ตามร่างกายของคุณมีความสามารถในการรักษาสมดุล pH อยู่แล้ว การปรับเปลี่ยนอาหารมากเกินไปนั้นเป็นเรื่องที่ต้องระวังเพราะการใช้เบกกิ้งโซดามากเกินไปอาจเกิดผลข้างเคียง งอได้หากใช้ในปริมาณเหมาะสมเบกกิ้งโซดาจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยราคาไม่แพงและอ่อนโยนในการช่วยร่างกายขับสารพิษ และทำให้รู้สึกสดชื่น ถัดไปคือประโยชน์ต่อฟันขาวและสุขภาพช่องปากมีเหตุผลที่เบกกิ้งโซดาถูกใช้ในยาสีฟันและสูตรดูแลช่องปากตามบ้านจำนวนมาก เมื่อพูดถึงฟันขาวและสุขภาพช่องปากถือเป็นตัวช่วยที่ยอดเยี่ยมคุณอาจสังเกตว่าฟันของคุณสะอาด และเรียบลื่นหลังแปรงด้วยเบกกิ้งโซดาเล็กน้อย เพราะเบกกิ้งโซดาทำหน้าที่ขัดเอาคราบต่างๆ จากชากาแฟและอาหารอื่นๆ ที่ทำให้รอยยิ้มดูหม่นหมองออกโดยไม่ทำลายผิวฟันเมื่อใช้อย่างถูกต้องต่างจากวิธีฟอกฟันขาวที่รุนแรง ข้อดีไม่ได้มีแค่ฟันขาวเท่านั้น เนื่องจากเบกกิ้งโซดามีความเป็นด่าง ช่วยปรับสมดุลกรดในปาก ซึ่งกรดเป็นสภาพแวดล้อมที่เชื้อแบคทีเรียอันตรายสามารถเติบโตและทำให้เกิดปัญหาเหงือกฟันผุและกลิ่นปาก ได้การคืนสมดุล pH ในช่องปากช่วยให้เหงือกแข็งแรงและลมหายใจสดชื่น ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยเช่นในวารสาร Clinical Dentistry พบว่ายาสีฟันที่มีเบกกิ้งโซดาสามารถขจัดคราบฟันและฟอกขาวได้ดีกว่ายาสีฟันทั่วไป อีกทั้งช่วยลดจำนวนแบคทีเรียที่เป็นอันตรายในปากแต่อย่าลืมว่าการใช้มากเกินไปหรือแปรงแรงเกินไปอาจทำให้ผิวฟันสึกได้ควรใช้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งร่วมกับแปรงขนนุ่ม หากใช้อย่างถูกต้องเบกกิ้งโซดาจะเป็นวิธีดูแลฟันที่สะดวกรวดเร็วประหยัดและปลอดภัยที่บ้าน หลังจากนั้นคือการบรรเทาอาการกรดไหลย้อนคนไทยจำนวนมากประสบปัญหากรดไหลย้อน โดยเฉพาะหลังรับประทานอาหารรสจัดหรือมันจัดอาการมักเริ่มจากแสบยอดอก และลามไปที่ลำคอตั้งครรภ์น้ำหนักเกิน หรือโรคบางชนิด เช่นภาวะกล้ามเนื้อหูรูดหลอดอาหารอ่อนแรงยิ่งเพิ่มความเสี่ยงแม้ว่าจะมียาแก้กรดไหลย้อนมากมายในตลาด แต่ในครัวไทยมีทางแก้ที่ง่ายและประหยัดเพียงผสมเบกกิ้งโซดา1ช้อนชากับน้ำ1แก้วแล้วจิบช้าๆ เนื่องจากเบกกิ้งโซดามีความเป็นด่างจะช่วยปรับสมดุลกรดส่วนเกินในกระเพาะทันที ซึ่งได้รับการยอมรับทางการแพทย์ว่าเป็นยาลดกรดออกฤทธิ์เร็วตามรีวิวในวารสาร Gastroenterology and Hepatology วิธีนี้ง่าย และเข้าใจไม่ยากไม่ต้องเสียเงินซื้อยาราคาแพงแค่ ใช้น้ำและเบกกิ้งโซดาก็ช่วยบรรเทาอาการได้ในไม่กี่นาที ทางแก้บ้านๆที่แสนง่ายนี้ จึงเป็นที่นิยมในบ้านคนไทยมายาวนาน ต่อไปคือคุณสมบัติต้านเชื้อราของเบกกิ้งโซดาการติดเชื้อราที่ผิวหนังเป็นเรื่องที่พบได้บ่อย เช่นกลากเกลื้อนฮ่องกงฟุต หรือเชื้อราที่เท้ามักพบในอากาศร้อนชื้นอย่างในเมืองไทย แม้ว่าจะมีครีมหรือสเปรย์ตามร้านขายยาให้เลือกมากมาย แต่เบกกิ้งโซดาคือทางเลือกธรรมชาติที่ปลอดภัยในครัวการทำให้ผิวมีความเป็นด่างจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อรามีงานวิจัย ในวารสาร Mycopathology พบว่าสารละลายเบกกิ้งโซดา 10 กรัมต่อลิตรสามารถยับยั้งเชื้อราหลายสายพันธุ์ได้มากถึง 80% วิธีใช้คือผสมเบกกิ้งโซดากับน้ำทำเป็นครีมหรือ เอาผสมลงในน้ำแช่เท้าหลังใช้ไม่กี่ครั้งอาการคันและระคายเคืองมักจะลดลงเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากใช้สารเคมีรุนแรงเป็นอีกทางเลือกที่ประหยัดและปลอดภัยสำหรับคนไทยที่มีปัญหาเชื้อราซ้ำซากช่วยให้กลับมามั่นใจในชีวิตประจำวันอีกครั้ง หลังจากนั้นเบกกิ้งโซดาอาจช่วยบรรเทาอาการทางเดินปัสสาวะอักเสบ UTI โดยเฉพาะในผู้หญิงการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเป็นปัญหาที่พบบ่อยและทรมานอาการแสบเวลาปัสสาวะปวดบ่อยทำให้ใช้ชีวิตลำบากแม้ว่าการรักษาด้วยยาปฏิชีวนะเป็นวิธีหลักแต่หลายคนมองหาวิธีธรรมชาติเบกกิ้งโซดาถูกนำมาใช้เพื่อช่วยลดกรดในปัสสาวะด้วยการผสมในน้ำดื่มในปริมาณน้อยซึ่งอาจช่วยเปลี่ยน pH ของปัสสาวะให้ไม่เอื้อต่อการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียและช่วยบรรเทาอาการแสบอ้างอิงจากการศึกษาในวารสาร Japanese Journal of Urology ในผู้หญิงไทย 33 คนที่มีอาการ UTI ซ้ำเมื่อใช้โซเดียมไบคาร์บอเนตพบว่าอาการดีขึ้นใน 4 สัปดาห์ ทั้งลดความเจ็บ และแสบแม้ผลลัพธ์จะน่าสนใจแต่ไม่ควรใช้เบกกิ้งโซดาแทนการรักษาทางการแพทย์ โดยเฉพาะในผู้ที่มีอาการรุนแรงอย่างไรก็ตามเบกกิ้งโซดาอาจเป็นทางเลือกเสริมที่อ่อนโยน และประหยัดสำหรับผู้ที่ต้องการบรรเทาอาการร่วมกับการรักษาหลัก แต่ถ้ามีอาการรุนแรงต้องรีบพบแพทย์ สุดท้ายนี้เบกกิ้งโซดายังอาจช่วยรักษาแผลร้อนในช่องปากใครที่เคยมีแผลร้อนในจะเข้าใจดีว่ามันทรมานแค่ไหน เพราะทำให้กินพูดหรือดื่มลำบากสาเหตุอาจเกิดจากความเครียดการกัดปากหรืออาหารบางชนิดเบกกิ้งโซดาช่วยรักษาแผลเหล่านี้ได้ เพราะมีคุณสมบัติปรับสมดุลกรดในช่องปากเมื่อผสมเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชากับน้ำอุ่น1แก้วแล้วกลั้วปากจะช่วยลดการอักเสบบรรเทาอาการเจ็บ และเร่งการหายของแผลผลลัพธ์นี้ได้รับการสนับสนุน จากงานวิจัยในผู้ที่มีปัญหาแผลร้อนในซ้ำพบว่าการกลั้วปากด้วยโซเดียมไบคาร์บอเนตช่วยลดอาการเจ็บและ ร่งการฟื้นฟูแผลได้จริง การฟื้นฟูตามการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสารสมาคมทันตกรรมแห่งอเมริกาคุณสมบัติต้านเชื้อและต้านการอักเสบ ในระดับปานกลางของผงฟูนักวิจัยพบว่าช่วยให้แผลในปากสะอาดและยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย ซึ่งทั้งสองอย่างนี้มีความสำคัญต่อการฟื้นตัวนอกจากนี้ผงฟูยังอ่อนโยน และไม่น่าทำให้เกิดการระคายเคืองมากขึ้นเหมือนยาที่หาซื้อได้เองบางชนิดลองกลั้วปากด้วยผงฟูแบบง่ายๆในครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกว่าแผลร้อนในกำลังจะมาเป็นวิธีธรรมชาติ ที่ได้รับการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ที่คุณสามารถใช้ได้ในครัวเพื่อบรรเทาอาการปวดและสัก และเสริมสุขภาพช่องปาก ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายหลังจากนั้น คุณรู้ไหมว่าคุณอาจได้เปรียบในการออกกำลังกายจากของใช้ในครัวธรรมดาใช่แล้วผงฟูไม่ใช่แค่สำหรับทำความสะอาดอ่างล้างจานหรืออบขนมนักกีฬามืออาชีพ ใช้เป็นอาวุธลับเพื่อต่อสู้กับความล้าของกล้ามเนื้อ และเพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายนี่คือวิธีที่มันทำงานกล้ามเนื้อของคุณจะปล่อยกรดแลคติก ระหว่างการออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นสูง ซึ่งจะลดค่า pH และทำให้เกิดความรู้สึกแสบร้อนที่คุ้นเคยความล้าของกล้ามเนื้อส่วนใหญ่เกิดจากความเป็นกรดนี้ ซึ่งมักทำให้คุณต้องหยุดก่อนที่จะ พับพร้อม โซเดียมไบคาร์บอเนตหรือที่รู้จักกันในชื่อผงฟูทำหน้าที่เป็นสารบัฟเฟอร์ตามธรรมชาติ เมื่อรับประทานก่อนออกกำลังกายจะช่วยปรับสมดุลกรดส่วนเกินในกล้ามเนื้อทำให้คุณออกกำลังกายหนัก และนานขึ้นนี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อของคนรักฟิตเนสเท่านั้นแต่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ สนับสนุนตามการวิเคราะห์จากหลายงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Strength and Conditioning Research พบว่าการเสริมโซเดียมไบคาร์บอเนต ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกายแบบสั้นที่มีความเข้มข้นสูงอย่างเห็นได้ชัด เช่นปั่นจักรยานว่ายน้ำและวิ่งระยะสั้น ผลวิจัยระบุว่านักกีฬาที่บริโภคผงฟูสามารถรักษาระดับประสิทธิภาพสูงสุดได้เป็นเวลานานขึ้น และรู้สึกเหนื่อยช้าลง โดยปกติแล้วก่อนฝึก 60-90 นาทีนักกีฬาจะผสมผงฟู 1 ช้อนชาในน้ำและดื่ม เริ่มจากปริมาณน้อยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะถ้ามากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการข้างเคียงทางระบบทางเดินอาหาร เช่นคลื่นไส้หรือท้องอืดหากคุณกำลังมองหาวิธีธรรมชาติที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ เพื่อเพิ่มความทนทานและสูงสุดการฝึกผงฟูอาจคุ้มค่าที่จะลอง แต่ก่อนจะนำมาใช้ในกิจวัตรโดยเฉพาะถ้าคุณมีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์ก่อนลองดูว่ามันช่วยให้การออกกำลังกายครั้งต่อไปของคุณแตกต่างหรือไม่ถัดมาอาจช่วยส่งเสริมการทำงานของไตลองจินตนาการว่าผงฟู ซึ่งเป็นของง่ายๆอาจบำรุงและปกป้องไตของคุณ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นโรคไตเรื้อรัง CKD ภาวะกรดในเลือดสูง Metabolic Acidosis เป็นภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อไตไม่สามารถขจัดกรดออกจากเลือดได้ดีพอในคนไทยจำนวนมากที่มีโรคไตเรื้อรัง CKD กรดส่วนเกินนี้อาจส่งผลต่อสุขภาพโดยรวม และเร่งความเสื่อมของไต นี่คือจุดที่โซเดียมไบคาร์บอเนตหรือผงฟูมีประโยชน์มันช่วยปรับสมดุลกรดในกระแสเลือดของคุณ โดยทำหน้าที่เป็นสารต้านกรดธรรมชาติ ผงฟูสามารถลดภาระของไต และอาจป้องกันการเกิดโรคไตได้ โดยการลดความเป็นกรดในเลือดมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับไม่ใช่แค่การรักษาด้วยวิธีบ้านๆ คนไข้ที่มีโรคไตเรื้อรังรุนแรง และภาวะกรดในเลือดสูงถูกนำมาศึกษาในวารสารสมาคมโรคไตแห่งอเมริกา นักวิจัยพบว่าอัตราการเสื่อมของการทำงานไตช้าลงอย่างมาก ในกลุ่มที่รับประทานโซเดียมไบคาร์บอเนตทุกวันเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้รับจริงๆ แล้วกลุ่มที่รับผงฟูมีโอกาสเสี่ยงต่อไตวายระยะสุดท้าย และต้องฟอกไตน้อยกว่านอกจากนี้ยังพบว่าระดับไบคาร์บอเนตในเลือดดีขึ้น ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสมดุลกรดด่างในร่างกายที่สำคัญแน่นอนว่าผงฟูไม่ใช่ยาครอบจักรวาลและไม่ควรใช้ โดยไม่ปรึกษาแพทย์ การบริโภคมากเกินไป โดยเฉพาะในผู้ที่มีโรคหัวใจหรือโรคไต อาจทำให้เกิดปัญหาเช่นความดันโลหิตสูงหรือคั่งน้ำ ก่อนรับประทานผงฟูเป็นอาหารเสริมควรปรึกษาแพทย์ หากคุณหรือคนที่คุณรู้จักมีโรคไตเรื้อรังของใช้ในครัวนี้อาจส่งผลต่อสุขภาพไต และคุณภาพชีวิตของคุณอย่างน่าประหลาดใจหากใช้ให้ถูกต้องและอยู่ในความดูแลของแพทย์หลังจากนั้นผงฟูยังสามารถบรรเทาอาการของโรคข้ออักเสบได้ลองจินตนาการว่าใช้ผงฟู ซึ่งเป็นของธรรมดาที่อาจมีอยู่แล้วในครัวของคุณเพื่อบรรเทาอาการปวดข้อจากโรคข้ออักเสบ โดยเฉพาะโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ที่มีการอักเสบเรื้อรังทำให้ปวดข้อบวมและแข็ง ซึ่งอาจทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเป็นเรื่องยากแม้ว่าส่วนใหญ่จะพึ่งพายาหรือกายภาพบำบัดเพื่อบรรเทาอาการงานวิจัยใหม่ชี้ว่าผงฟูอาจเป็นทางเลือกที่สะดวกและปลอดภัยมีหลักฐานวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจรองรับตามการศึกษาในปี 2018 ที่ตีพิมพ์ในวารสารภูมิคุ้มกันวิทยา Journal of Immunology พบว่าการดื่มน้ำผสมผงฟูทุกวันอาจส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ผลการศึกษาพบว่าโซเดียมไบคาร์บอเนตช่วยลดการทำงานของภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคอย่างรูมาตอยด์อาร์ไทรและช่วยกระตุ้นการตอบสนองต้านการอักเสบของร่างกายสมดุลของเซลล์ภูมิคุ้มกันเปลี่ยนไปในทางที่ลดการอักเสบ และทั้งในมนุษย์และสัตว์ที่ศึกษามีการลดลงอย่างเห็นได้ชัดของเครื่องหมายการอักเสบ ดังนั้นผงฟูจึงอาจช่วยผ่อนคลายระบบภูมิคุ้มกัน และลดอาการปวดและบวมในข้อซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้ที่เป็นโรคข้ออักเสบงานวิจัยนี้สร้างความหวังที่ยอดเยี่ยม โอกาสใหม่สำหรับผู้ที่มีโรคข้ออักเสบอาจเป็นไปได้ที่จะลดการอักเสบ และเพิ่มความสบายของข้อด้วยการดื่ม หรือบ้วนปากด้วยน้ำผสมเบกกิ้งโซดาในกิจวัตรประจำวันเป็นเรื่องที่ให้กำลังใจ และสร้างแรงบันดาลใจเมื่อคิดว่าสิ่งของสามัญในบ้านอาจช่วยลดอาการปวดข้ออักเสบได้แม้ว่ายังต้องการการวิจัยเพิ่มเติม เพื่อเข้าใจถึงประโยชน์ในระยะยาวอย่างเต็มที่ เรื่องนี้เตือนใจเราว่าบางครั้งวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดก็อยู่ใกล้ตัวเราเอง จากนั้นควบคุมอาการของโรคเกาต์ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของข้ออักเสบที่เจ็บปวดมากโรคเกาต์มักจะเกิดกับนิ้วโป้งเท้า หรือข้อต่ออื่นๆ และมีลักษณะเฉียบพลันปวดรุนแรงแดงและบวมสาเหตุหลักคือการสะสมของกรดยูริกในเลือด ซึ่งก่อให้เกิดการอักเสบ และการก่อตัวของผลึกแหลมคมในข้อการหาวิธีลดระดับกรดยูริก และบรรเทาอาการปวดจึงสำคัญสำหรับการดูแลโรคเกาต์ ที่นี่โซเดียมไบคาร์บอเนตหรือเบกกิ้งโซดาสามารถนำมาใช้เป็นวิธีรักษาแบบบ้านๆที่มีประสิทธิภาพมาก เพราะเบกกิ้งโซดามีฤทธิ์เป็นด่างสามารถช่วยปรับสมดุลกรดยูริก ในเลือดลดโอกาสเกิดผลึกที่ทำให้เจ็บปวดเหล่านั้น ได้เบกกิ้งโซดาจึงช่วยลดความถี่และความรุนแรงของอาการเกาต์ด้วยการคืนสมดุลค่า pH ที่เหมาะสมยาแบบด่างอย่างโซเดียมไบคาร์บอเนตอย่างสามารถช่วยละลายผลึกกรดยูริก และส่งเสริมการขับออกทางปัสสาวะช่วยบรรเทาอาการระหว่างเกิดเกาต์ได้ดี อ้างอิงจากงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Arthritis and Rheumatism ในช่วงที่อาการกำเริบหลายคนพบว่าการดื่มน้ำหนึ่งแก้วผสมเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาสามารถช่วยลดอาการไม่สบายได้นอกจากบรรเทาอาการปวดแล้วเบกกิ้งโซดายังอาจลดการอักเสบของข้อทำให้เคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นและเจ็บน้อยลงเบกกิ้งโซดาสามารถเป็นทางเลือกหนึ่งในการดูแลโรคเกาต์แต่ควรใช้อย่างระมัดระวังภายใต้คำแนะนำของแพทย์ เพื่อให้ได้รับประโยชน์โดยไม่เกิดผลข้างเคียง ดังนั้นหากคุณกำลังมองหาวิธีธรรมชาติ ที่ได้รับการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ ในการควบคุมอาการของโรคเกาต์เบกกิ้งโซดาอาจเป็นคำตอบที่คุณมองหา ซึ่งอยู่ในครัวของคุณเอง ต่อไปเบกกิ้งโซดายังช่วยบรรเทาอาการหวัดและไข้หวัดใหญ่ได้ ในช่วงฤดูหวัดและไข้หวัดใหญ่อาการเจ็บคอคัดจมูก และน้ำมูกไหลเรื้อรังอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าแต่รู้หรือไม่ว่าเบกกิ้งโซดาซึ่งเป็นของใช้พื้นฐานราคาประหยัดสามารถเป็นผู้ช่วยสำคัญในการต่อสู้กับโรคเหล่านี้ได้ด้วยคุณสมบัติความเป็นด่าง ซึ่งช่วยสลายเสมหะทำให้จมูกโล่งและหายใจสะดวกขึ้นเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีอาการน้ำมูกไหลหรือจมูกตัน หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดคือการกลั้วคอด้วยเบกกิ้งโซดาเพียงผสมเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชากับน้ำอุ่นหนึ่งแก้วแล้วกลั้วคอจะช่วยลดอาการเจ็บคอและลดเชื้อแบคทีเรียในปากและคอทำให้ไวรัสเติบโตได้ยากขึ้น การกลั้วคอบ่อยๆ ด้วยเบกกิ้งโซดาสามารถลดอาการไม่สบายคอและลดปริมาณเชื้อในทางเดินหายใจส่งผลให้ฟื้นตัวจากการติดเชื้อได้เร็วขึ้น อ้างอิงจากงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารของสมาคมทันตแพทย์แห่งอเมริกา หากต้องการช่วยลดความคัดจมูกเบกกิ้งโซดายังสามารถใช้รวมกับน้ำเกลือเพื่อรินจมูกได้ด้วยช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และเร่งการฟื้นตัวโดยการปรับสมดุลกรดและสลายเสมหะ ดังนั้นครั้งต่อไปที่รู้สึกไม่สบายให้ลองใช้เบกกิ้งโซดาดูเป็นวิธีอ่อนโยน และได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์ที่อาจช่วยให้คุณฟื้นตัวจากไข้หวัดได้เร็วขึ้น แสดงให้เห็นว่าบางครั้งวิธีรักษาที่ดีที่สุด ก็อยู่ในครัวของเราเองเบกกิ้งโซดายังอาจช่วยเสริมการรักษามะเร็งได้แม้อาจฟังดูเหลือเชื่อแต่วงการแพทย์กำลังสนใจว่าเบกกิ้งโซดาสามารถใช้ในการรักษามะเร็งได้หรือไม่เนื่องจากสภาพกรดสูงสามารถกระตุ้นการเติบโตของเซลล์มะเร็ง และเพิ่มความดื้อยาได้ เพราะคุณสมบัติในการปรับสมดุลกรดด่างนักวิจัย จึงศึกษาว่าเบกกิ้งโซดาสามารถเปลี่ยนค่า pH รอบเซลล์เนื้ออกลดสภาพที่เอื้อต่อการแพร่กระจายของมะเร็งได้หรือไม่วารสาร Cancer Research ได้เผยแพร่งานวิจัยในปี 2552 ที่พบว่าการฉีดโซเดียมไบคาร์บอเนตให้หนูที่มีมะเร็งเต้านมระยะลุกลาม ช่วยลดความเป็นกรดรอบเนื้ออกทำให้มะเร็งเติบโตช้าลงและตอบสนองต่อเคมีบำบัดดีขึ้น ผลลัพธ์บ่งชี้ว่าเบกกิ้งโซดาอาจช่วยเสริมประสิทธิภาพของการรักษามะเร็งแบบดั้งเดิมได้ ด้วยการลดความเป็นกรดในสภาพแวดล้อมของเซลล์มะเร็งนักวิจัยกำลังศึกษาต่อไปว่าการใช้สารลดกรดอย่างเบกกิ้งโซดารวมกับเคมีบำบัด หรือการรักษาอื่นๆ จะปลอดภัยและได้ผลในมนุษย์ หรือไม่ซึ่งยังอยู่ในขั้นต้นของการศึกษาแม้ผลการทดลองในสัตว์จะน่าสนใจ แต่ยังต้องการการทดลองในมนุษย์เพิ่มเติมก่อนที่จะแนะนำให้ใช้เป็นส่วนหนึ่ง ของแผนการรักษามะเร็งเบกกิ้งโซดาควรถือเป็นเครื่องมือเสริม ในการดูแลเท่านั้น ไม่ใช่ยาวิเศษ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทดลองสิ่งใหม่ๆ เสมอหากคุณหรือคนที่คุณรักอยู่ระหว่างการรักษามะเร็ง สุดท้ายนี้ถ้าคุณกำลังมองหาดีโอโดแรนธรรมชาติเบกกิ้งโซดาอาจเป็นคำตอบที่คุณต้องการเพราะทั้งง่าย และมีประสิทธิภาพ หยิบได้จากในครัวต่างจากผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายตามท้องตลาดที่มีสารเคมีและกลิ่นสังเคราะห์เบกกิ้งโซดามีคุณสมบัติ ช่วยดูดซับความชื้นส่วนเกินและปรับสมดุลกรดในเหงื่อ ซึ่งเป็นต้นเหตุของกลิ่น ทำให้คุณสดชื่นได้ตลอดวันแม้จะมีเหงื่อออกมาก ความมีประสิทธิภาพของเบกกิ้งโซดาในฐานะดีโอโดแรนธรรมชาติ ได้รับการยืนยัน ทางวิทยาศาสตร์มิใช่เพียงประสบการณ์ส่วนตัวงานวิจัยในวารสารเครื่องสำอางผิวหนังพบว่าเมื่อทาผิวโซเดียมไบคาร์บอเนต ช่วยลดกลิ่นใต้วงแขนได้อย่างเห็นได้ชัดคุณสมบัติความเป็นด่างของเบกกิ้งโซดาสามารถลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปรับสมดุลกรดที่เกิดจากแบคทีเรียและเหงื่อไคลเบกกิ้งโซดายังเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย หรือผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงสารเคมีรุนแรง เพราะปราศจากพาราเบนอลูมิเนียม และน้ำหอมสังเคราะห์เบกกิ้งโซดาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายได้ง่าย หากต้องการความชุ่มชื้นมากขึ้นให้โรยเล็กน้อยบริเวณใต้วงแขน โดยตรงหรือผสมกับน้ำมันมะพร้าวเล็กน้อยแม้ในวันที่อากาศร้อน หรือระหว่างออกกำลังกายคุณจะรู้สึกสดชื่น และแห้งสบายเบกกิ้งโซดายังเป็นทางเลือกที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมและต้องการ และดูแลตัวเองด้วยวิธีธรรมชาติ แม้สภาพผิวของแต่ละคนจะแตกต่างกันและอาจต้องทดสอบการแพ้ก่อนแต่หากคุณพร้อมที่จะเลิกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีสารเคมีลองใช้เบกกิ้งโซดานี่คือวิธีง่ายๆและได้รับการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ในการรักษาความสดชื่นอย่างมั่นใจตลอดทั้งวัน ใครบ้างที่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง แม้ว่าเบกกิ้งโซดาจะมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายแต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะเหมาะสม โดยเฉพาะหากใช้ในปริมาณมากหรือบ่อยเกินไปไม่ว่าจะใช้ภายนอกหรือภายในกลุ่มคนบางกลุ่มควรระวังเป็นพิเศษ เช่นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตต้องระวังเรื่องปริมาณโซเดียมเพราะหากไตทำงานไม่เต็มที่อาจขับโซเดียมส่วนเกินออกไม่ได้ซึ่งนำไปสู่การคั่งของของเหลวในร่างกายและปัญหาอื่น ฮ่าฮ่า ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงก็ควรระวังเพราะโซเดียมในเบกกิ้งโซดาสามารถเพิ่มความดันได้หากคุณกำลังรักษาโรคความดันอยู่การใช้เบกกิ้งโซดาอาจเป็นอันตรายนอกจากนี้เบกกิ้งโซดายังอาจเปลี่ยนค่าความเป็นกรดในกระเพาะอาหารซึ่งทำให้อาการของโรคกระเพาะแผลในกระเพาะหรือกรดไหลย้อนรุนแรงขึ้นผู้ที่มีภาวะเหล่านี้ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้งาน อีกกลุ่มที่ควรระวังคือหญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตรเพราะการบริโภคเบกกิ้งโซดาเกินปริมาณอาจรบกวนสมดุลของอิเล็กโทรไลต์ในร่างกายซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งแม่และลูกในครรภ์นอกจากนี้ผู้ที่มีประวัติแพ้หรือไวต่อสารบางชนิดควรเริ่มจากปริมาณน้อยเพราะอาจเกิดอาการระคายเคืองผิวหรือปัญหาทางเดินอาหารได้ สุดท้ายคือกลุ่มที่มีโรคทางเดินหายใจเบกกิ้งโซดาในรูปแบบผงสามารถกระตุ้นอาการได้หากสูดดมเข้าไป ดังนั้นผู้ที่มีโรคทางเดินหายใจควรหลีกเลี่ยงการหายใจเอาผงนี้เข้าไป สิ่งสำคัญคือการใช้ในปริมาณพอเหมาะและมีคำแนะนำที่ถูกต้องก่อนนำเบกกิ้งโซดามาใช้ ในชีวิตประจำวันของคุณหากคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวน่าทึ่งเกี่ยวกับเบกกิ้งโซดาที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนจากสิ่งของเล็กๆที่ดูเหมือนธรรมดาในครัวกลับกลายเป็นผู้ช่วยชั้นดีในการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและผิวพรรณโดยเฉพาะในวัยชรา แล้วคุณล่ะคะได้เรียนรู้อะไรจากวิดีโอนี้บ้างมีข้อไหนที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนหรือสิ่งใดที่คุณอยากลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เราขอชวนคุณร่วมแบ่งปันความคิดเห็นที่ด้านล่างของวิดีโอนี้โดยเขียนเพียงหนึ่งอย่างที่คุณได้เรียนรู้และคิดว่าจะนำไปใช้จริงในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นการใช้เบกกิ้งโซดาในการระงับกลิ่นกายหรือข้อควรระวังสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเฉพาะทาง ความคิดเห็นของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น และเป็นกำลังใจให้เราสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่ามากขึ้นในอนาคต